โอ้โหนี่เสื้อ
คะ มีเสื้อกินแล้วก็กล่องข้าวสามสีสีส้มสีฟ้าสีม่วงนะคะ
สามสี สามสีด้วยกันนะสีฟ้าสีส้มสี สีม่วงอ่าโอเคนะครับ อ่ะอาแจกอาเดี๋ยวครับพี่น้องมองวันที่ยังเหลือผมว่าน่าจะได้นะครับแต่อาจจะไม่ครบ แจกอ่าอาเรียงเรียงคิวดีกว่าครับเรียงคิวครับ ใครใครโชคดีใครเข้าก่อนได้ก่อนครับใครเข้าหลังได้หลังฮะ ครับผมอาแจกทีละคนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจบเน่แบ่งแบ่งเรียบเสงเบอร์ด้วยจ้าแต่เรียบเสงมาเนาะ แบ่งกันก็แบ่งกันก็แบ่งกัน
คนละคนละคนละตัวนะ
เอาแบ่งครับแบ่งครับ
ได้กันทุกคนนะคะไม่ต้องแย่งกันนะ
ครับอย่าอย่าแย่งกันครับ อาจจะไม่ได้ทุกคนฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กตัวเล็กไอ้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 ตัวเล็ก
อ่า
อ่าเดี๋ยวนะฮะ
อาตาเว้ยยมนี้บาเธอใหญ่ไว้ก็ไอสโรสนอสอสบายเรอคเนียเดอตาเดอ อาได้กันทุกคนนะจ๊ะอย่าแย่งกันนะคะ อาเจอเจอ เฮ้ยเฮ้ย
ทีมงานบอกช้าไปครับเมื่อกี้ข้าวกล่องครับข้าวกล่องครับมีประโยชน์ครับเด็กนักเรียนตอนเช้าตื่นไปครับ
เอาไปห่อข้าวได้เด้อ
อาตาเอ้ยเอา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  เอาเอียงเอียงเอียง
ใจเย็นนะจ๊ะได้กันทุกคนนะขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลหนึ่งร้อยบาทขอมีความสุขเด้อบองเด้อเฮ้ย
อ๋อรางวัลครับรางวัลครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ ขอบคุณครับ
เฮ้ย
เออฮะเออฮะเออเออ ครูตู กีอันเจยเนียงเอ๋ยครูทมเม ครูเอ๋ยอันเจยเนียงเอ๋ยครูทมเม ครูเอ๋ยช่วยขยม